ไผผู้ฮ่ำเฮียนรู้ วิชาปราชญ์ทางใด ก็ให้มีใจจด เพิ่งวิชาเจ้าของรู้พี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย นะครับ ซึ่งผญาบทนี้เป็นผญา ที่ท่านเปรียบเทียบว่าถ้าเราได้เรียนได้ศึกษาได้ทำอะไรแล้ว เราจงทำให้เชี่ยวชาญให้ชำนิชำนาญ ให้ช่ำชอง จนถึงขนาดว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆเลย ในเรื่องที่เราชอบนั้น หรือพูดอย่างหนึ่งว่าเรียนอะไรก็ให้ใส่ใจอันนั้น ให้เข้าใจในสิ่งที่เรียนพอสมควร อย่าได้เรียนแบบครึ่งๆกลางๆแบบรู้อะไรหมดทุกอย่างแต่ไม่ได้เรื่องสักอย่างประมาณนี้ มันก็ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเมื่อได้ร่ำเรียนรู้ร่ำเรียนวิชาอะไรแล้วเนี่ย ต้องเรียนให้เก่งต้องเรียนให้เลิศ ระดับ first class เพื่อจะ สามารถ นำวิชาความรู้ของเราที่เราเรียนนั่นแหละ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตในใช้ในการประกอบอาชีพ แต่ถ้าเราเป็นตรงข้ามกันเรียนเรียนเล่นเล่น จบกับเพื่อนแต่ไม่เหมือนเพื่อนความรู้ส่งครู มันก็มักจะลำบากทีหลังพอไปสอบไปอะไรมันก็สู้เขาไม่ได้เนื่องจากเราทำการบ้านน้อย เราเรียนไม่หนักพอเราใช้สมองไม่มากพอ ในวิชาที่เราศึกษานั้นสุดท้ายก็สอบตกแม้แต่สอบกพก็ยังไม่ผ่านอย่าไปว่าเลยภาคขอภาคคอมันก็จบด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคนเราจะดีได้จะเด่นได้จะเก่งได้มันต้องเริ่มจากพื้นฐาน ตั้งใจเรียนตั้งแต่ที่แรกตั้งใจศึกษาตั้งแต่ที่แรก จึงจะสามารถนำวิชาความรู้ที่ตัวเองรู้เรียนมานั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งผญาบทนี้เป็นหลักการที่ท่านบอกไว้ว่าถ้าเรียนวิชาอะไรแล้วคุณก็ต้อง เรียนถึงขั้นนั้นเป็นปราชญ์เป็นผู้รู้เป็นบัณฑิตในวิชานั้นๆเพื่อจะเอาวิชานั้นแหละ ไปพึ่งพาตัวเองไปเป็นเครื่องมือในการแสวงหาทรัพย์ แต่ถ้าเรารู้ครึ่งๆกลางๆอย่าว่าแต่ทรัพย์ภายนอกเลยทรัพย์ภายในก็ไม่ได้ทรัพย์ภายนอกก็ไม่ได้สุดท้ายก็ อ่าเขาเรียกว่า ปริญญาตอแหล ด็อกเตอร์ห้องแอร์ เขาเรียกว่าปริญญาโทตอแหลด็อกเตอร์ห้องแอร์คือคือไม่ได้จบอะไร พอที่จะเป็น เหตุเป็นอันประมาณนั้น เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไร คำว่าปริญญาตอแหลหมายความว่าจบมันไม่ได้ความรู้จริงๆนะ อาจจะเป็นคำที่หนักพอสมควรแต่ ก็อยากจะให้รู้ให้ท่านเปรียบเทียบว่าที่เราคุยเราพูดกันนี่มันเป็น สิ่งที่แค่เปรียบเทียบเปรียบเปยไม่ได้ว่าให้ใครนะครับส่วนใครไม่ได้เป็นไปในประเด็นนี้ก็ก็ไม่ไรส่วนใครเป็นก็ถ้าเป็นการล่วงเกินเรื่องแล้วก็ขออภัย เราเราท่านท่านทั้งหลาย นะครับก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม